สวัสดีครับเคยรู้สึกไหมคะว่าความคิดเล็กๆ แค่ความคิดเดียวเนี่ยจะสามารถเปลี่ยนโลกทั้งใบได้จริงๆหรอ วันนี้เราจะมาฟังนิทานที่ทรงพลังมากๆ เรื่องหนึ่งกันครับ ที่จะทำให้เราเห็นเลยว่าพลังของความฝันเนี่ยมันยิ่งใหญ่ขนาดไหน แล้วทั้งหมดที่ว่ามาเนี่ยมันเริ่มต้นจากเมล็ดพันธุ์เล็ก ๆ แค่เมล็ดเดียวเท่านั้นเองครับ เรื่องราวของเราเนี่ยนะครับเริ่มต้นขึ้นในเมืองที่ชื่อว่าเมืองสีเทาครับ แค่ชื่อก็พอจะนึกภาพออกเลยใช่ไหมครับ ที่นี่เป็นเมืองที่ทุกอย่างมันนิ่ง มันคาดเดาได้ไปหมด ชีวิตของผู้คนก็คือความมั่นคง ไม่มีอะไรน่าตื่นเต้น ไม่มีสีสัน แล้วก็ที่สำคัญที่สุดเลยก็คือ ไม่มีใครมีความฝันครับ ลองนึกภาพตามกันดูนะครับ ในเมืองสีเทาแห่งนี้เนี่ย ทุกคนจะใส่เสื้อผ้าเหมือนๆกันหมดเลย ทำงานแบบเดิมๆซ้ำไปซ้ำมาทุกวัน คือทุกคนเชื่อเหมือนกันหมดเลยว่า ความสุขที่แท้จริงน่ะ คือชีวิตที่มั่นคง ไม่มีการเปลี่ยนแปลงใด ๆ แล้วก็น่าเศร้านะครับที่ความเชื่อนี้นี่แหละ ที่ค่อยๆทำให้ทุกคนลืมไปแล้วว่า การฝันน่ะมันรู้สึกยังไง แต่ว่านะ ท่ามกลางความเชื่อแบบเดียวกันเป๊ะๆของทุกคนเนี่ย มันก็มีผู้ชายคนหนึ่งครับที่คิดต่างออกไป เขาชื่อธันวา แล้วตรงนี้แหละครับ คือจุดขัดแย้งสำคัญของเรื่องเลย คือในขณะที่ทั้งเมืองเชื่อว่าความสุขคือชีวิตที่คาดเดาได้ ธันวากลับเชื่อว่าศักยภาพที่แท้จริงของคนเราเนี่ย มันซ่อนอยู่ในสิ่งที่เขาเรียกว่า เมล็ดพันธุ์แห่งความฝันต่างหาก แล้วไอ้เมล็ดพันธุ์แห่งความฝันที่ว่าเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ สำหรับธันวาแล้วนะครับ มันคือความเชื่อที่ว่าลึกๆลงไปในตัวเราทุกคนน่ะ มันมีศักยภาพที่พิเศษมากๆซ่อนอยู่ เหมือนเมล็ดพันธุ์เล็ก ๆ ที่แค่รอวันที่จะมีคนมาดูแล รดน้ำพรวนดิน แล้วมันก็จะเติบโตกลายเป็นอะไรที่สวยงาม ชนิดที่ว่าเราเองก็คาดไม่ถึงเลยแหละครับ เอาละครับ พอมีความเชื่อที่แตกต่างจากคนอื่นแล้ว ก็ถึงเวลาต้องลงมือทำอะไรสักอย่าง ซึ่งตรงนี้แหละครับ คือบทเรียนแรกของเรื่องนี้เลย นั่นก็คือการกล้าที่จะเริ่มต้นในวันที่ไม่มีใครสักคนเชื่อในตัวเราเลย แล้ววันหนึ่งครับธันวาก็ตัดสินใจทำในสิ่งที่ชาวเมืองสีเทาไม่เคยเห็นมาก่อนเลย เขาหยิบจอบขึ้นมา แล้วเดินไปที่ลานกว้างกลางเมืองที่มันแห้งๆ แข็งๆ แล้วก็เริ่มขุดดินครับ การกระทำที่ดูเหมือนจะธรรมดามากๆ เนี่ยแหละครับ คือจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่เลย แน่นอนครับ พอทำอะไรที่มันแตกต่างออกไปเนี่ย เสียงวิจารณ์ก็ตามมาทันทีเลย ผู้คนเริ่มเดินเข้ามาหัวเราะเยาะ แล้วก็พูดว่า จะเหนื่อยไปทำไมธันวา ดินตรงนี้มันแข็งจะตาย ดอกไม้ไม่มีทางโตขึ้นมาได้หรอกน่า นี่แหละครับ คือเสียงของความสงสัย เสียงของความไม่เชื่อที่เขาต้องเจอเป็นด่านแรกเลย แต่สิ่งที่น่าสนใจมากๆ คือคำตอบของธันวาครับ เขาไม่ได้ไปเถียงอะไรกับใครเลยนะ แต่เขาตอบกลับไปด้วยความเชื่อมั่นของเขาเองว่า ถ้าผมไม่เริ่มขุดดินในวันนี้ ดอกไม้ที่ผมฝันถึงก็จะไม่มีวันเกิดขึ้นจริง ไม่ว่าจะวันนี้หรือวันไหนๆ โห ประโยคนี้มันคมมากเลยนะครับ มันแสดงให้เห็นเลยว่าการเริ่มต้นลงมือทำตั้งแต่วันนี้เนี่ย มันสำคัญกว่าการรอให้ทุกอย่างมันสมบูรณ์แบบมากแค่ไหน และเมื่อการเริ่มต้นมันผ่านไปแล้วนะครับ ก็มาถึงช่วงเวลาที่อาจจะเรียกว่ายากที่สุดเลยก็ได้ ซึ่งก็นำเราไปสู่บทเรียนที่ 2 ครับ นั่นก็คือความอดทน ในวันที่เรายังมองไม่เห็นผลลัพธ์อะไรเลย แม้แต่อย่างเดียว วันแล้ววันเล่าครับ ธันวาก็ยังคงเดินไปตักน้ำจากบ่อที่อยู่ไกลมากๆ เพื่อมารดน้ำผืนดินของเขา เดือนแล้วเดือนเล่า เขาก็ยังคงก้มหน้าก้มตาดูแลต้นกล้าเล็ก ๆ ที่เพิ่งงอกขึ้นมา แต่ผลลัพธ์ที่ทุกคนเห็นน่ะเหรอครับ ก็ยังเป็นแค่ลานดินเหมือนเดิมเป๊ะ ไม่มีวี่แววของสวนดอกไม้ที่เขาวาดฝันไว้เลยสักนิด แล้วสิ่งที่เขาต้องแลกมาเนี่ยมันก็ไม่น้อยเลยนะครับ ร่างกายก็มอมแมมเหนื่อยล้าไปหมด มือไม้ก็ด้านไปหมดจากการทำงานหนัก ในขณะที่เพื่อนๆรุ่นเดียวกันเนี่ยเขากำลังได้เลื่อนตำแหน่งการงานกันหมดแล้ว ธันวาก็ยังคงอยู่กับกองดินของเขา แน่นอนครับว่ามันก็ต้องมีบางคืนที่เขารู้สึกท้อใจเหมือนกัน แล้วอะไรล่ะ ที่ทำให้เขายังสู้ต่อไปได้ คำตอบมันคือสิ่งที่มองไม่เห็นครับ ในคืนที่เขารู้สึกเหนื่อยที่สุด ท้อที่สุดเนี่ย เขาจะหลับตาลง แล้วจินตนาการถึงกลิ่นหอมของดอกไม้ ที่เขายังไม่เคยได้กลิ่นจริง ๆ เลยด้วยซ้ำ ความฝันที่มันชัดเจนอยู่ในใจเนี่ยแหละครับ คือพลังที่สำคัญที่สุดของเขาเลย และแล้วการรอคอยอันแสนยาวนานก็เดินทางมาถึงจุดสิ้นสุดครับ ซึ่งก็คือบทเรียนสุดท้ายของเรื่องนี้ นั่นก็คือวันที่ดอกไม้บาน และผลกระทบอันยิ่งใหญ่ที่มันได้สร้างขึ้น เช้าวันหนึ่งครับ ปาฏิหาริย์ก็เกิดขึ้นจริง ๆ ลานดินแห้งแล้งที่เคยเป็นที่หัวเราะเยาะของใครต่อใคร บัดนี้กลับระเบิดไปด้วยสีสันสดใสของดอกไม้นานาพันธุ์เลยครับ สีแดง สีน้ำเงิน สีเหลืองทอง มันบานสะพรั่ง ตัดกับสีเทาๆของเมืองแบบคนละเรื่องเลย กลิ่นหอมของดอกไม้ลอยไปทั่วทั้งเมืองเลยครับ ผู้คนที่เคยหัวเราะเยาะเขานะครับ พอเห็นภาพนั้นก็ถึงกับหยุดนิ่ง แล้วจ้องมองตามไม่กระพริบเลย บางคนถึงกับร้องไห้ออกมา เพราะว่าความสวยงามของดอกไม้เหล่านั้นนะครับ มันได้เข้าไปปลุกเมล็ดพันธุ์แห่งความฝัน ที่หลับใหลอยู่ในใจของพวกเขาให้ตื่นขึ้นมาอีกครั้ง แล้วก็มีเด็กน้อยคนหนึ่งครับ เดินเข้าไปถามธันวาว่า พี่ทำได้ยังไงครับ ธันวายิ้ม แล้วก็ตอบกลับด้วยประโยคที่ผมคิดว่าทรงพลังที่สุดในเรื่องนี้เลยนะครับ เขาบอกว่า พี่ไม่ได้สร้างสวนนี้ขึ้นมาด้วยสองมือของพี่หรอกนะ แต่พี่สร้างมันขึ้นมาจากความเชื่อ ในวันที่ไม่มีใครเชื่อในตัวพี่เลยต่างหาก จากเรื่องราวทั้งหมดของสวนดอกไม้ของธันวาเนี่ยนะครับ เราสามารถสรุปบทเรียนสำคัญ หรืออาจจะเรียกว่าเป็นความจริง 3 ข้อ ที่ดอกไม้เหล่านี้กำลังสอนเราอยู่ได้เลยครับ บทเรียนสำคัญจากเรื่องนี้มี 3 ข้อด้วยกันนะครับ ข้อแรกเลย ความฝันต้องใช้เวลาครับ สวนของธันวาไม่ได้สวยขึ้นมาในวันเดียวใช่ไหมครับ ของที่มีค่าจริง ๆ ก็เหมือนกันครับ มันต้องใช้เวลา ความอดทน แล้วก็ความสม่ำเสมอ ข้อที่ 2 คือ ใช้คำดูถูกสงสัยให้เป็นประโยชน์ครับ แทนที่จะปล่อยให้มันมาทำร้ายเรา ธันวากลับเปลี่ยนมันเป็นพลังให้ตัวเองมุ่งมั่นยิ่งกว่าเดิมซะอีก และสุดท้ายข้อที่ 3 ความสำเร็จของเราสามารถสร้างแรงบันดาลใจให้คนอื่นได้ครับ การที่ธันวาทำฝันให้เป็นจริงเนี่ยไม่ได้เปลี่ยนแค่ชีวิตของเขาคนเดียว แต่มันได้ปลุกความฝันของคนทั้งเมืองให้ตื่นขึ้นมาด้วย
และสุดท้ายนี้ครับคำถามสำคัญที่เรื่องราวนี้ทิ้งไว้ให้เราได้กลับไปคิดกันก็คือ แล้วเมล็ดพันธุ์แห่งความฝันที่อยู่ลึกๆในใจของพวกเราแต่ละคนล่ะครับ เราพร้อมที่จะเริ่มลงมือขุดดินตั้งแต่วันนี้เลย แล้วหรือยัง